นี่ก็เป็น MacBook แล้วก็ ตัว Magic Keyboard ของ Apple นะครับ สำหรับใครที่ อาจจะต้องการใช้งานกับ MacBook บางครั้งเรายกตัว MacBook บนขาตั้งหรือว่า stand นะครับ ที่สูงกว่าระดับ ที่เราจะเอื้อมมือไปกดได้หรือบางครั้งเรา วาง หน้าจอให้ไกลเพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ และคุณก็เลือกใช้ตัว Magic Keyboard เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้เป็น รุ่นที่ไม่มี Touch ID นะครับ เนื่องจาก MacBook ของเรามี Touch ID อยู่แล้วนะครับ เราก็ซื้อแบบ ไม่มี Touch ID มีแค่ปุ่มล็อก ก็ประหยัดลงมาได้เยอะนะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ เราก็ใช้สาย C2C ที่แถมมาในกล่อง หรือว่า C2C อื่นๆของ Apple ก็ได้นะครับทำการเชื่อมต่อครั้งแรกด้วย C2C ก่อนนะครับ ครั้งต่อไปไม่ต้องแล้วนะครับ นะครับ ก็จะขึ้น pop up ขึ้นมานะครับ กดอนุญาตครับ เราก็แจ้งเตือน ขึ้นมาว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วบนหน้าจอนะครับ จากนั้นก็ถอดสายได้เลยนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่ครับที่เราพิมพ์นะครับ อาจจะมองไม่ชัดนะครับ เปลี่ยนภาษาต่างๆ ได้เหมือน ตัวคีย์บอร์ดของ MacBook ทุกอย่างนะครับ ตำแหน่งปุ่มต่างๆ ก็เหมือนกันนะครับ นะครับก็สะดวกดีนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหา ตัวคีย์บอร์ดใช้กับ MacBook เพิ่มเติมนะครับ ก็ดูในตะกร้าได้นะครับ ส่วนคีย์บอร์ดของตัวเครื่องนะครับ ก็ยังคงพิมพ์ได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับ นะครับ สะดวกดีนะครับ